รถก็ไม่ต้องกังวล
ขณะนี
คนเดียว้ทำให้มีสมาธิ
เจ้าหมูอ้วน Hang-Ley หลับแล
และผู้โดยสาร้
ว
ที่ดีขึ้นแถม
นะ วันนี้คุณหญิงก็
ไทย ถือเป็นการเปลี่ยน
ไปผลิตขนมคาราเมลคอนเฟกกันนะหยามาเรียบร้อยแล้ว
ด้วย ซึ่งนี้เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนแล้วนะคะคือความ
เดี๋ยวนี้เราก็เริ่ม เข้าที่เข้าทางขึ้นนะคะก็ไม่ต้องกลับบ้านเช้าแล้ว
ก็เป็นเดียวที่สุดท้ายแต่ว่า เรา ต่างประเทศ
เราก็ทำกันเร็วขึ้นก็ได้รีบกลับบ้านมานอนกอดเจ้าหมู
เนี่ยหลายประเทศเขาก็ทำแบบนี้เป็นการของเขาอยู่แล้ว แต่นี้เพื่อความปลอดภัยก็เลยออกมาแล้วก็กลับมาขึ้น
เห็นไหม นี่ ผลิตขนมเสร็จก็วันนี้เท่าไหร่เกือบตีสี่เนาะ
เรื่องนี้ก็คือ กันก่อนหน้านี้ใครที่ใช้บริการมอเตอร์ไซค์ก็จะ
นั่นแหละ แล้วก็รีบกลับบ้านอาบน้ำมานอนกอดหมู
สะดวกไม่สะดวกแต่ว่าราคาเนี่ยแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ระยะทางแล้วก็ช่วงเวลาด้วยนะครับ
หมูอ้วน Hang-Ley
อย่างกรณีล่าสุดเนี่ยเรียก
พุงใหญ่อะ
จาก BTS หมอชิต
นี่
จะไปยัง
ตอนนี้อาการป่วยของ Hang-Ley ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ Hang-Ley ฉี่เป็นสีปกติแล้ว
นั่งแท็กซี่เลย ใช่ครับ
<laughs>
ไม่ไกลเท่าไหร่เหตุการณ์เรื่องก็คือว่าทางผู้กำกับสน.บางซื่อหลังจากที่มีคนมาแจ้งความนะครับ
ไอ้หมู หมูง่วงเหรอ
เข้าจับกุมตัวนายกิตธนชัยพันฟอง และนางสาววราพรรุ่งเรือง
บ๊ายบาย good night ครับ นอนดีๆเนี่ย
สองวินเนี่ยนะครับสองคนนี้ขับวิน
ยังไม่มา
ก็เรื่องของเรื่องก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้น
นะโอเคโอเคแม่กำแม่กำ
28 กรกฎาคม
แม่กำหมูนะ
มีผู้เสียหายคนหนึ่งนะครับ
เอ๊ะ
บอกว่าเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งได้
แม่กำแม่กำแม่กำลูก
เดินทางมาจากขอนแก่น
โอเคโอเค
ก็นั่งเครื่องไปลงที่สุวรรณภูมิก็นั่งแอร์พอร์ตลิงก์ต่อมา
บ๊ายบาย
จนมาถึง BTS ตรงฝั่งจตุ
good night.